Morning Sunshine Day ค่ะ เช้าวันใหม่เราเริ่มต้นที่มาพร่านะคะ เมื่อคืนนี้เราได้ที่พักกันค่อนข้างดึกเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ booking ล่วงหน้า เหตุผลที่ไม่ได้ booking ล่วงหน้าสำหรับทริป one day เลยนะคะ วันแรกที่เราเดินทาง เพราะว่าเราจะไม่สามารถคาดการณ์ได้เลยว่าระยะเวลาในการเดินทางระหว่างโบกลาไปถึงที่หมายที่เราจะพักคืนที่หนึ่งเนี่ยใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเมื่อวานตามแผนน่าจะประมาณ ห้า ชั่วโมง น่าจะถึงที่มาพร่าได้นะคะ แต่ว่ามันก็เกิดเหตุ ในเรื่องของการ control ไม่ได้จริงๆก็คือเรื่องของภูมิอากาศ เมื่อวานนี้จะมีฝนตก แล้วก็ในระหว่างทางนะคะ คืออันนี้จะเป็นช่วงฤดูแห่งฤดูฝน ซึ่งเป็นฤดูกาลที่โดยมากแล้วเนี่ยนักท่องเที่ยวก็อาจจะไม่ได้แบบหลั่งไหลมามากนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงระหว่างทางเนี่ยฝนมันตก แล้วก็ทางที่เราเดินทางมานะคะ ก็จะเป็นเป็นแบบเหมือน โฟร์ wheel เป็นออฟโรดในระหว่างทางนี่ก็เรียกว่าไต่เลียบภูเขาค่อยๆแบบเลืเคลือบคลานมานะคะ แล้วก็ในระหว่างทางก็จะมีหินหินผานะคะ แล้วก็หินที่เป็นถนนทางที่ยังบางจุดก็ทำเอ่อกำลังพัฒนากำลังทำถนนทำไม่เรียบร้อยยังยังทำไม่เรียบร้อย แล้วก็บางจุดก็ยังเป็นเลน และที่สำคัญเนี่ย ก็จะมีน้ำตกที่อยู่ชิดขอบทางมากๆ ซึ่งน้ำตกนี้ก็จะมีโขดหินที่ใหญ่นะคะ ก็อาจจะเป็นอุปสรรคในการเดินรถนะคะ รถเนี่ยเดินได้จริงๆมันก็สวนได้แบบทางไม่ได้เยอะนะคะ แต่เวลามันเกิด น้ำไหล เมื่อวานนี้มีน้ำป่าไหลหลากด้วยนะคะ ถ้ามันเกิดเหตุการณ์ตรงนี้รถต้อง drop แล้วหยุดเลยนะคะ แล้วก็รอ แล้วในระหว่างทางก็จะมีการซ่อม การการขุดหิน การนำแมคโครมานะคะ ขุดหินทุบหินก็ต้องรอให้ทางทางการเขาทำงานให้เสร็จครึ่งชั่วโมงอีก ก็เราถึงจะเดินรถได้ พอเดินรถต่อไปอีกฝนตก ฝนตกปุ๊บก็มีโขดหินมีน้ำป่าไหลหลากอะไรต่างๆ เราก็หยุด drop จิบชาไประหว่างทาง แต่ว่าในระหว่างทางจะรู้สึกว่าเราไม่ได้เดินทางในระยะไกล เพราะว่าเราจะได้แบบดื่มด่ำไปกับวิวข้างทางนะคะ และที่สำคัญเนี่ยคือเราก็จะมองเห็นแบบ คือด้วยความที่เราเข้ามาอยู่ในระดับของหุบเขาเทือกเขาลายล้อมนะคะ เราก็จะเห็นหิมาลัย แต่เมื่อวานนี้อาจจะเห็นไม่ชัด เพราะว่าเนื่องจากว่าฟ้าไม่ได้เปิดนะคะ เครื่องบินที่เห็นนี้นะคะ จริงๆเนี่ยเรามีช่องทางในการเดินทางอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็คือบินจากโบคาราไปที่จมส้ม จมส้มนี่ก็คือเดี๋ยวเราจะไปในวันนี้นะคะ ซึ่งมันก็จะเป็นการบินได้แบบ shortcut มาก ซึ่งแผนเราอ่ะเราต้องการจะบินบินไปจมส้มเลย แต่ว่าด้วยความที่ไกด์บอกว่ามันเป็นอะไรที่เสี่ยงมาก คือเอาง่ายๆว่า ถ้าบินโดยเครื่องบินเนี่ยเสี่ยงตายมากกว่าการนั่งรถ เพราะว่าเครื่องบินเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆในการข้ามเขาไปที่แถวจมส้ม เพราะจมส้มเนี่ยมันเป็นหุบเขาที่มีช่องลมที่น่ากลัวและอันตรายมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าขนาดขับแบบมอเตอร์ไซค์เนี่ยมอเตอร์ไซค์ปลิวได้เลย คือมันคาดการณ์เรื่องของทั้งฝนฟ้าอากาศไม่ได้ ถ้าเป็นช่วงฤดูกาลแบบนี้นะคะ แต่เขาบอกว่าถ้าจะแนะนำมาก็คือตั้งแต่เดือนมีนาเนี่ยมาได้ กุมภามีนาแล้วก็ตุลา นอกนั้นเนี่ยคือจะเป็นแบบมรสุมนะคะ จะมีแบบฝนตก ซึ่งก็เป็นอะไรที่เดินทางโดยรถปลอดภัย ออฟโรดปลอดภัยสุดนะคะ เมื่อคืนนี้เราก็หาที่พักวนหาหลายที่มาก ก็ไม่ได้หลายที่ <laughs> เราก็จะมาได้เป็นแบบนี้ค่ะ นี่ก็จะเป็นแบบ เรียกว่าเป็นที่พักแบบดั้งเดิมนะคะ ดั้งเดิม Hotel Sonam นะคะ ของที่นี่นะคะ ก็เอาเป็นกลิ่นอายบรรยากาศดั้งเดิมแบบสไตล์วิถีของเขานะคะ จิบชาแล้วก็ทานดาวบัตแล้วก็มีอาหารตอนค่ำคืนนะคะ เขาก็จะมีเปิดรับนักท่องเที่ยวซึ่งเต็มตลอดเลยนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เรียกว่าคนเข้าเข้ามาเที่ยวนะคะ เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยสำหรับคนเนปาลเลยเนี่ยค่าค่าเดินทางค่าผ่านวีซ่าต่างๆไม่ได้คิดไม่มีค่าใช้จ่าย ดังนั้นแล้วคนที่เข้ามาแบบมากที่สุดเลยคือคนเนปาล แล้วก็ ไออย่างที่ค่า work permit ว่าค่า permit นะคะเอ่อห้าร้อยดอลลาร์เนี่ยอันนี้คือทางคนเนปาลไม่เสีย ค่าเครื่องบินอีกเครื่องบินคนเนปาลเสียประมาณ ตีแล้ว หนึ่งพัน บาทในการมาโบคารา แต่ว่าถ้าเป็นคนไทยถ้าเป็นคนต่างต่างประเทศนะคะ จะเสียอยู่ที่รอบละ สามพันห้าร้อย นะคะ ก็ถือว่า ก็ถือว่าแพงอยู่นะคะ <laughs> แพงกว่าบ้านเราเยอะเลยนี่เทียบว่าเราได้นั่งเป็นแบบของเอ่อไทยสมายเลยนะคะ อันนี้แบบเป็นอะไรที่โลโล local มากๆ ในเครื่องบินลำเล็กนะคะ แต่ก็โอเคดูแบบ ทะมัดทะแมงดีค่ะ <laughs> เหมือนแบบว่าบินแบบว่าเล็กๆนะคะ โอเค บรรยากาศวันนี้แล้วเดี๋ยวคืนนี้เออเดี๋ยววันนี้นะคะ วันนี้น่าจะเป็นอะไรที่ฟ้าเปิด เดี๋ยวเราก็จะพาไปชมวิวที่เป็นหิมาลัยที่เราจะอยู่ในอ้อมกอดของหิมาลัยอยู่นะคะ เราจะเห็นชัดเจนมากๆ เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้นมาอีกนะคะ นี่ค่ะ เมืองไทยจะห่างจากประเทศ อันนี้คืออันนี้เป็นโซนของเนปาล จริง ๆ แล้วมุสตังเนี่ย เป็นเขตการปกครองที่แยกออกมาอยู่เอ่อชายแดนของทางทิเบตนะคะแล้วก็เป็นประเทศที่ เป็นเขตการปกครองที่ split ออกมาที่ยังไม่ตกเป็นเมืองขึ้นของทั้งจีนแล้วก็เนปาลแล้วก็มี เขาเรียกว่าข้อตกลงนะคะในระหว่างการตกลงกันว่าคุณจะอยู่ฝั่งไหน คุณจะอยู่จีนหลังจากที่โดนยึดครองอำนาจทิเบตเป็นของจีนนะคะ มุสตังบอกว่าคุณเอ่อเขาบอกว่าคุณจะอยู่จีนหรือคุณจะอยู่เนปาลนะคะ มุสตังบอกว่าฉันขออยู่ฝั่งเนปาลละกัน แต่ฉันขอมีข้อตกลงว่า ฉันขอเป็นเขตการปกครองของฉันปกครองตนนะคะ แล้วก็ฉันจะจ่ายส่วยให้ทั้งสองที่เลยทั้งเนปาลแล้วก็ทั้งทิเบตนะคะเอ้ยทั้งจีนก็คือเป็นการมอบบรรณาการในในแต่ละปีให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินเรื่องของธัญพืชพืชพันธุ์ธัญญาหารอะไรต่างๆในอดีตนะคะ ปัจจุบันน่าจะเป็นเงินแล้ว แต่ว่ามีข้อกติกาว่าใครก็ตามที่ข้ามเขตแดนของฉันมาเนี่ย คุณต้องมีค่า permit ตรงเนี้ยค่าเก็บด่านเนี่ย ตามจำนวน rate ที่ฉันกำหนดไว้นะคะ นี่ก็จะเป็นอะไรที่เอ่อเป็นข้อตกลงของเขา เพราะฉะนั้นแล้วมูสตังก็คือจริง ๆ คืออยู่โซนของเป็นทิเบต เอ่อโทษเป็นของเนปาลนะคะ แต่ว่าด้วยพื้นที่ด้วยของวัฒนธรรมอะไรต่างๆของเขานะคะ ก็คือเขาจะอยู่ที่เอ่อทิเบต เป็นทิเบตโบราณจริง ๆ เดี๋ยวเราคงได้มีโอกาสได้ขึ้นไปนะคะ เพราะเราจะเข้าไปที่ Upper Mustang คือยอดบนสูงสุดของเขา ที่ระหว่างทางของเราเนี่ยที่เรามานะคะ ในหมู่บ้านต่างๆเนี่ยเราเรียกว่าเป็น Lower Mustang นะคะ ก็คือเป็นการไต่ระดับหมู่บ้านขึ้นไปเรื่อยๆ คอแห้งค่ะ เหนื่อย พูดเยอะแล้วก็อากาศมันคือด้วยความสูงด้วยนะคะ ก็ก็ต้องเตรียมความพร้อมหลายอย่างมาก แล้วก็รวมถึงอุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่เลขตัวเดียวนะคะ น่าจะอยู่ที่ประมาณ ห้า องศา โอเคนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นำมาให้ชมกัน ก่อนเบื้องต้นวิวอาจจะได้ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ไปก่อน โอเคค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ คอยติดตามกันนะคะ